บ๊ายบายจ้าทุกคนเอ้ยมาแล้วใช่ป่าวะเนี่ย บ๊ายบายค่ะอ๋อเป็นร้านอาหารประเทศไหนอีกแล้วน่ะ โอ้ยมันสร้างวาเถอะ อ๋อ กดไปกดมาไปโดนเมนู ผัดวุ้นเส้น กดไปกดมาไปกดไอ เมนูผัดวุ้นเส้นเนี่ยมีรูปไข่มีรูปต้นหอมนี่จำกับข้าวตัวเองทำไม่ได้ซะแล้ว เอารูปใส่มันก็จะหายอ๋อเอารูปใส่มันก็จะหายหายไปแล้วเนาะ หายไปแล้ว เอารูปใส่มันก็จะหาย เพิ่งจะเข้าใจนั่นเนี่ย เดี๋ยวค่อยลงดูก่อนมันเป็นสีเขียวเมื่อกี้นี่ เออกดตัวไฮไลท์เขากดตัวไหนพี่ออนตัวที่สองไม่ใช่เหรอ ตัวสองไม่ใช่เหรอ ตัวสองจากข้างล่างนะข้างบนฮะก็รูปตัวเองที่อยู่ในอัลบั้มนั่นแหละ ใช่ใช่ ยายไก่จำไม่ได้ยายไก่เป็นโรคประสาทแล้วทุกวันเนี้ย ก็รูปตัวเองที่อยู่ในอัลบั้มนั่นแหละ เรายังจำได้เลยโอ้แมนยายไก่จำไม่ได้รูปตัวเองนั่นแหละนั่น รูปไข่เมื่อกี้เนี่ยคิดว่ารูปประเทศไหน เอ๊ะทำไมมันมีขนมมองเป็นขนมซะอีกเนี่ย งงมากเลย จะกดไฮไลท์สักหน่อยไปกดตัวไหนไม่รู้เมื่อกี้นี่ ไฮไลท์น่าจะเป็นตัวข้างล่างนับจากข้างบน อ๋อถ้าใส่รูปมันก็หายนะพี่ออนเนาะ ถ้าใส่รูปมันก็หายเนาะ เมื่อกี้ไปกดตัวไหนใส่รูปมันถึงได้เป็นรูปภาพแบบนี้งงมากเลย ไฮไลท์อยู่ข้างบนรูป ไฮไลท์ก็อยู่ข้างบนรูปอีกสี่เหลี่ยม อ๋อ ไฮไลท์ก็อยู่ข้างบนรูปอีกสี่เหลี่ยม อ๋อเนี่ยเหรอตัวเนี้ยเหรอ น่าจะเป็นตัวนี้น่ะ น่าจะเป็นตัวนี้นะพี่ออนนี่ไฮไลท์นี่ เป็นตัวรูปเพื่อนใช่ไหมเป็นตัวรูปคนใช่ไหมรูปเพื่อน เมื่อกี้ไปกดตัวไหนมันเป็นสีเขียว เดี๋ยวลองกดภาพนี้ดิ อ๋อ ไม่ใช่ ต้องเปลี่ยนรูปเดี๋ยว เปลี่ยนรูปเลย เรายังจำได้เลยไฮไลท์ก็อยู่ข้างล่างบนรูป สี่เหลี่ยมไฮไลท์อยู่ข้างล่างบนรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหม ไฮไลท์อยู่ข้างล่างบนรูปสี่เหลี่ยม ลงมา ลงมาจากกล้อง อ๋อลงมาจากกล้องเหรอ เมื่อกี้ไปกดตัวไหนมันเป็นสีเขียว ข้างบนนี้มันจะเป็นกล้องเป็นกล้องนะเป็นกล้อง อันนี้เป็นไมค์ ตัวนี้มันเป็นอะไรวะเนี่ย อ๋อ อะไรก็ไม่รู้ งงมากเลย